มันบกลง
พูดแม่เอาต้นงามๆไม่ยานะ
โอ้แล้วเห็นน้องขวัญน้องขวัญ
นี่เอาทั้งนี้ก็ได้นี่เอาทั้งนี้ก็ได้นี่บ่ต้อง
ก็ได้ลูกเอานี่
เอาเลยเอาเลย
เอามา
เอาไปไหน มันติด
มันต้องเอาอยู่ในน้ำเอามา
สิได้ปล่อยปลาดุก สั่งปลาดุกเข้าไป
งามๆเนี่ยลูก
2,000 ตัว3,000 ตัว
เหมือนนะ มันเอาบ่ขึ้น มันต้องไปฟัง
นั่นล่ะหนูก็ดึงติล่ะ
นี่เสียต้นงาม
พุ่นพุ่นเบิ่งบางหมีมันลงในน้ำ ดีจ้าครูน้อย101จ้าเมื่อนี้เฮาสิไป ปล่อยปลากันจ้า ไปกันเลยจ้า หลังจากที่เฮาเอาพันธุ์ปลามาจากศรีสะเกษแล้วเฮาก็สิมาหอนหน้าและจ้าเฮาก็สิมาตัดหญ้าไปตัดหญ้าบ่อปลาก่อนจ้า ทำความสะอาดมัน คือแดดแท้ นี่แหละจ้าบ่อนี่แหละจ้า ใส่สักครู่ ที่ค้นมาไปไว้ในอันปลาก่อนนะไว้สะอาดก่อน พักก่อน เตรียมความพร้อมก่อน
ลงไปเลิกๆเลยนะ ตัดหญ้าบ่ทันหญ้าขึ้น
จ้า บ่อนี่เดี๋ยวเฮาก็สิเอาน้ำใส่ก่อนแล้วเฮาจังสิ เอามาเลี้ยง บ่อนั่นเป็นบ่อปลานิ่นจ้ะ บ่อนี่ก็บ่อปลาดุกจ้ะ
บ่นี่ ทำความสะอาดอาทิตย์บ่หัน บ่นี่ทำความสะอาดบ่ทันฝนตกใส่ก่อน หญ้า แต่ว่าก็ปล่อยได้อยู่
เนี่ย
จะค่อยตัดหญ้าทีหลัง ปลาดุก
เพราะว่าถ้าปล่อยแล้วฝนตกมามันสิ
2,000 กว่าตัวครับ
ไอ้ซุกมันก็ตอนนั้นไอ้ซุกมันปล่อยมันก็ยังว่านอกอยู่
2,000กว่า บ่แช่ไว้ก่อนบ่จั่งใด ฮะ
มันจะสาวปล่อยเลยบ่
สินอกบ่
เรื่องของเรื่องเราย่านฝนตกนี่
บ่นอกมั้ง
บ่ได้เกี่ยวกับปล่อยบ่ปล่อยดอก
ฝนตกมันสินอกเลยวะ โอ้น้ำเลิกเด้ ดึงแห้งๆแหมดึงสนมันขึ้นแหม
จะเป็นคนมัดดีค่ะ
น้ำมันเย็นอยู่ดอกมันบ่ร้อนดอก
คือหอน
หึ
คือหอน
นี่ปล่อยลงฝั่งนี้ก็ได้มั้งเนี่ย นี่หม้องนี้เย็นอยู่นี่
เย็นบ่
ข้างใต้มันเย็นอยู่ เอา
ฮะ ปล่อยเลยเด้
คือบ่ลงต่ำๆเนี่ย
ถุงละจักโต
ถุงละ200
เอาสองละ
เขาแถมอีกเท่าใดบุเนี่ย เสือทีมครับ บ่นอกดอกเนาะ
นั่นแหละฝนสิมาอยู่
โอ้หญ้า ค่อยๆมา กอออก นี่แหละมันให้มันอั่นซ่อนก่อนให้มันสุกก่อน ตัวตายดอก น้ำ เพียงหัวเข่าเนาะเลยหัวเข่าหน่อยหนึ่ง บ่อนี่ เดี๋ยวจะค่อยเปิดน้ำใส่อีก เปิดโซลาร์เซลล์ใส่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่
ฝ่าวใหญ่ฝ่าวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่
ฝ่าวใหญ่
เร็วๆเนี่ยฝนสิตกค่ำ ดึงพรวดๆเลยไหม เขาให้ดึงตะดึงขึ้นเลย ส่วนฟ้าห้องครึมๆอยู่
อย่าฝ่าวตกเด้อ
เมื่อวานก็ตกแห้ง
ปลามันสินอก
เขาว่าเด้ <laughs> หลังจากของอยู่ศรีสะเกษ พอตมาแต่ศรีสะเกษมาร้อยเอ็ด หน้าก็อยู่ไกลโพด ปลาก็มาแต่ศรีสะเกษ ฮะ บ่ โอ้รุนแรงเลยสู้หน่อย ซื้อปลาบึกมา5 ตัวตัวละ60 บาท ปล่อยที่แรกก็หาปล่อยอีกหาเป็น10 ตัว บ่อสาใหญ่พุ่นครับ ปล่อยสาใหญ่
มื้ออื่น <laughs> สั่งเครื่องตัดหญ้ากับพัง
เครื่องตัดหญ้าครับสายขาด บ่แม่นพังดอก สายสตาร์ทขาด ตัดได้น้อยเดียวนึง จับไว้เบิ่งนะสิดึงให้เอา จับไว้ จับเนี่ยเนี่ย เอา
เหมือนก็เก่า เขาบอกว่าให้ลูก
ดึงขึ้นแห้งๆดึงดึง โอ้ยคู่หน่อยแล้วบ่มีแห้ง
ดึงบ่ได้ดอกเพราะว่ามันนั่น
คู่หน่อยแล้วบ่มีแห้ง
เป็นรัดอันนั้นน่ะ
ดูหญ้าเนาะ
เหลือสองถุงสุดท้าย เดี๋ยวฝ่าวตกเด้ฝนเลย ปลามันปรับสภาพกัน มือแรงจังมืออื่นยังตก แต่ตกอยู่แต่ว่าย่านปลามันตาย ถุงสุดท้ายถุงแถม แถมจากตัวน้อง เดี๋ยวสินับมันแถมมาจากโต นับซอยกันเด้อ เดี๋ยวไปซื้อเลข <laughs> แถมหลายบ่
ท่องคาถาตินะ
อุ้งยิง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  สอง ออกไปจากตัวเหรอ
บ่ทันได้ออกพอตัวอยู่
เอาบ่
เร็ว
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
มันแหย่กันออก
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 9 30จ้ะ ก็เกือบร้อยอยู่
นะ
อ่ะ เกือบร้อยอยู่แถมหลายอยู่
อย่าตกเด้อ
อย่าตกเด้อ ปลาไปอยู่ไสมาแล้วกัน โอ้ยหอน
ไป พ่อ เอาขึ้น
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้า ครูน้อย101จ้า บ๊ายบาย